นอนล่ำนอนฟังก็ได้พี่น้องเอ้า สาวมาล่ำดอกอ้อพี่น้องขึ้นห่านสูงลงห่านต่ำโอ้ยไปบ้านใดกับสาวงามจากอำเภอโขงเจียมมาสั่น แมนก็เพิ่นบอกคุณดอกอ้อ โขงเจียม หมอลำดอกอ้อมีคนเดียวพี่น้อง สะพ่อเพิ่นว่า งามความเพิ่นนี่แม่ เบิ่งไปทางนั้นกับเปิ้นเบิ่นเบิ่งทางนี้กับเปิ้นเบิ่นอยู่เนาะแม่เนาะ เจ้าหมอแค้นเจ้า แม่นว่าเดินทางแม่นว่าเดินทางฟังเดือทานชลาการเท่าแก่ฟังเดือทานชลาการเท่าแก่ที่มาแลลำจงมองว่าผู้ลำบุญเลือลำได้มาอวมสตาบุญเลือลำได้มาอวมสตาแล้วบัดนี้พระลาผมเด้นอเด้นอก็มาเข้าบุญบุญนำอยู่สู่มาเสริมส่งบุญนำอยู่สู่มาเสริมส่งตกลงมาชาตินี้ก็เลยได้ร่วมกันชาติก่อนนั้นเคยได้ร่วมทำบุญเกิดชาติรุ่นก็ได้พอกันอีกบ่ได้ลีกชาติก่อนเคยทำเป็นเดบุปกรรมพนำดึงน้ำชองน้ำชองของพระองค์ว่าไว้ว่าไว้บ่มีใดเสื่อมสูญทำบุญนั่นคือเฮาไปค้าหาเอาเข้าไทยยามเมาไปเขาอยู่ถุงโอโหหรือบุญโอโยกะโยไว้ถึงเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเจ้าจะเรื่องเรื่อยเรื่อยทำบุญตักบาตรเกิดมาในชาตินี้อย่าไล่ถิ่มปล่อยป่าปล่อยโอสานี้ไปเด้อเท่าอย่าเป็นคนใจหม้อแต่อยากห่างอยากมีหาจุตินิรบานไปแล้วเงินคำแก้วเงินซ่านปลาปล่อยเงินคำแก้วเงินซ่านปลาปล่อยเอาไปนำบ่ได้เอาไปนำบ่ได้ บ่ได้มีกำตองจองเวน อย่าเป็นคนโลภโกรธหลงอย่าเป็นคนโลภโกรธหลงมัวแต่พะวงอยากร่ำอยากรวยเวลาถึงเข้าหมดมวยเวลาถึงเข้าหมดมวยผู้จะมาช่วยเมื่อยามตายไป ทำบุญเอาไว้หลายๆเมื่อยามเราตายได้อาศัยส่วนบุญฉันไม่จะได้มาเป็นทุนฉันไม่จะได้มาเป็นทุนบุญพาให้สุขไม่มีทุกข์ในใจทำบุญไว้บ่ไปใส่ดอกโพบุญเฮาโน ก็สร้าง15คำสอยสู้บุญสิอยู่พาสู่เมืองสวรรค์พาขนดสะธรรมเพื่อบุญคุณแก้วบุญนี่แล้วสิเป็นแนวพาข้ามสาคอนมุมฟังมุมฟังฟังลาจำจือไว้ จือไว้กะเดือท่านอย่าหลงอย่าโปรดคงให้ใจสื่อถือธรรมผู้รับกรรมนี่คือผู้ทำบาปเทวดาเปิดสาภัยสัวภัยดีผู้ลังคนอภิขาพ่อตีแม่บางไปเบือสินตัดโพสีโลกนังพระเจ้าเพิ่นจังเบาบาปนาสามานย่อมพี่บ้านก็จังลงบัญชีก็เสนังมาเอาตกนรกอยู่ห้อยลูกห้อยเรา ห้อยเราบ่ได้เกิดได้ขานพวกจายุ่มที่บ้านเอาเล็บแดงไทยปากสอดออกทางหูดาบหลายเดือหลายทีตกหน่วยอันเบจีบ่ได้พูดได้เกิดได้ทำบุญไว้เถิดพวกพี่น้องทั้งหลาย บัดเถื่อยามเฮาใต้เมื่อสวรรค์เบิงเบิงบุญนี่ดื้อสิได้เป็นที่เพิงที่เพิงยามมรณาสิได้เป็นมาข้าหนทางพายังงามต่างหางที่สั่งกันยังคาที่มาจัดที่มากันยังรอดคำไข่แจงคือบุญกับบาปคือจะถึงนอนเอานำคิดดูบุญสีอยู่ข้างอยู่ในถึงคนทำกรรมหลอดเลยลงไปไม่อเวจีหมอไม่คนทำบุญเพื่อจะเอาข้างไว้ข้างไว้คือเข่งใดหอนำหมอลำเบาให้จำเอาไว้แน่หมอลำเบาให้จำเอาไว้แน่ทำบุญก่อสร้างเสียงหายงอนอยู่เย็น อยู่เย็นเสียงหายงอนอยู่เย็น นี่เราพี่น้องเพื่อนว่าความดีไม่มีขายนะแม่เนาะใครอยากได้ทำเอาเองนะจ๊ะนะจ๊ะ เพื่อนว่าเกิดกันมาเป็นคนทั้งทีทำดีให้จงได้เนาะมาลำดอกอ่อนเนาะ เอาความดีเป็นแก่นกลางทางชีวิตพี่น้องเอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผลเอาแรงงานเป็นกลไกในตัวตนนี่คือคนมีคุณค่าราคางามกำลังร่างกายแข็งแรงอยู่มาลำดอกอ้อคือกันกินแน่ท่านน้ำสะดวก ฝากธนาคารอย่างเดียวพ่อแม่เนื้อเพื่อนว่า เอาซิวหามองมวยมองลงเบิงเสียง เบิงทุ่มเบิงเสียงสาวมาล่ำมาพอเสียมามิดหน่อยมิดใหญ่สำไหนบัดนี้